ดีดีมีแห้งครับพี่น้องครับผม พ่อใหญ่วัน ลำเพลิน Official ตอนนี้พาพี่น้องมาเที่ยว อีกสถานที่สำคัญหม่องหนึ่ง <coughs> ในจังหวัดบุรีรัมย์ครับ วัดเขาพระอังคาร วัดเขาพระอังคารขึ้นอำเภอเฉลิมพระเกียรติ ตำบลเจริญสุข อำเภอเฉลิมพระเกียรติจังหวัดบุรีรัมย์พี่น้อง อันนี้มีประวัติศาสตร์ยาวนานยาวไกลครับครับ วัดนี้ เป็นสถานที่วัด ที่ตั้งอยู่ บอก ปากปล่องภูเขาไฟครับ ซึ่ง ภูเขาไฟได้ดับสนิทไปแล้วครับ ตรงนี้คือปากปล่องภูเขาไฟ แรกเริ่มเดิมที่ตั้งแต่หลายเป็นหมื่นๆแสนๆปีผลพี่น้องประวัติ พี่น้องก็ไปค้นเบิ่งเด้อ ตาม ประวัติศาสตร์ ที่กล่าวไว้ วัดเขาพระอังคาร เดี๋ยวเจ้าน้อยสิพาพี่พาน้องย่างไปหม่องปากปล่องภูเขาไฟครับ มันสิเหลียวเห็นชัดเจนอยู่แต่ว่ามันก็สิบ่คงสภาพหรอกพี่น้อง สิมีต้นไม้เนาะหลายปีแล้วเนาะ มีต้นไม้ต้นไร ขึ้น ตั้งแต่ปีเดียวก็เปลี่ยนแปลงไปหลายอันนี้เป็นพันๆหมื่นๆแสนๆปี ภูเขาไฟที่ดับสนิทเรียบร้อย วัดเขาพระอังคารครับมีประวัติเรียง ประวัติความเป็นมาหลายอย่างครับ ผู้ขาก็บ่ได้รอบรู้ฮู้หมด สิ่งหนึ่งคือ ที่ประวัติศาสตร์หรือว่าเขาเจ้าเว้ากันมาครับ คือแผนที่รูปเขาพระอังคารนี่เป็นรูปพญาครุฑ พญาครุฑนอนคว่ำหน้ากระพือปีก หันหัวไปทางทิศใต้ พญาครุฑไงครับ ต้องเบิ่งจากภาพถ่ายทางอากาศตอนนั้นยังสิฮู้เนาะ ภาพถ่ายทางอากาศ ผู้ขาขึ้นมาล่าสุดวัง ประมาณ หกเจ็ดปีที่แล้วครับหม่องนี้ วัดเขาพระอังคารนี่ มาขึ้นไปกราบพระก่อนจังน้อยพี่น้องเดี๋ยวยังย่างต่อครับ พี่น้องครับ กราบพระไหว้พระแล้วครับพี่น้องทำบุญเรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวย่างลงทางล่าง ไปเบิ่ง สถานที่ต่อไปครับ ร่มรื่นดีครับพี่น้องภายในบริเวณวัด วัดเขาพระอังคารพี่น้องเด้อเป็นตาหนามาเที่ยวมาสักการะกราบไหว้บูชา พระบรมสารีริกธาตุก็มีครับ ประวัติเรื่องเราความเป็นมา กะยาวนานพี่น้อง แต่ผู้ขาบ่ฮู้ทั้งหมดครับฮู้เป็นบางส่วนบางอย่างครับ พระพุทธรูปเก่าแก่หรือว่าอดีตหลวงพ่อหยังหมู่อยู่เทิงนี้ครับ อันนี้บ่ขึ้นไปหรอกครับ มีประวัติเกี่ยวเรื่องเล่าเกี่ยวกับพญานาคนำดีพี่น้อง แต่ว่าผู้ขาฟังบ่ค่อยคักว่าก็เลยบ่กล้าเว้าว่าเป็นจั่งใด อันนั้นคือหยังน้อนี่เนาะ คือเป็นตาขึ้นไปแต่ แต่ก็สิบ่ขึ้นดอกครับ ให้พี่น้องได้เบิ่งซื่อๆเป็นสถูปเจดีย์ของหลวงปู่หลวงพ่ออันใดบ่ฮู้กันครับ นี่ครับยามคืนเป็นตาเงียบสงัดดีครับพี่น้อง มันอยู่เทิงเขาเนาะ อยู่เทิงเขาแล้วก็ห่างไกลเมือง ห่างไกลชุมชนพร้อม กลับมาทางนี้ครับ ไปอยู่ศาลาเนี่ยมันสิเห็นวิวสวยงาม นี่แหละครับ ปากปล่องภูเขาไฟ เดี๋ยวพาพี่น้องไปเบิ่งปากปล่องภูเขาไฟ ตามประวัติเป็นแสนๆปีนี่พี่น้อง ต้องพี่น้องต้องไปเบิ่งในเสิร์ชเบิ่งใน Google เบิ่งครับ เพราะว่าข้อมูลต่างๆรายละเอียดต่างๆสิอยู่ในหั้นครับ บริเวณที่วัดตั้งอยู่นี่แหละพี่น้อง นี่คือ คือขอบ ขอบของปากปล่องของภูเขาไฟครับ เมื่อหลายพันหลายหมื่นปีที่แล้ว นี่ครับพี่น้องวิวสวยงามครับ นี่ครับ ภูเขาไฟอีสานใต้ ตามนี้พี่น้อง เทือกเขาพนมดงรักพูนเหลียวเห็นอยู่ไกลๆพุ่นพี่น้อง เขาพนมดงรักพุ่นละมองปราสาทตาเมืองท่มพุ่นละพี่น้องบ่ไกลเลยแต่ว่ามันขึ้นมาที่มุมสูงแล้วมันเหลียวเห็นครับ เขาพระอังคาร เขากระดูก นี่ครับตามนี้เลยพี่น้อง การเกิดภูเขาไฟบนแผ่นดินไทยในอดีต ภูเขาไฟเก่ามีอายุตั้งแต่สองร้อยห้าสิบล้านปีที่แล้วป๊าดพี่น้อง ภูเขาไฟอายุอ่อนหกสิบหกล้านปี นี่แหละครับ บริเวณนี้แหละพี่น้อง จุดชมวิวเขาพระอังคารเป็นจุดชมวิวปากปล่องภูเขาไฟ มีลักษณะเป็นแบบแอ่งยุบปากปล่องภูเขาไฟ <coughs> ตามนี้ครับพี่น้อง นี่คือส่วนนี้เลยพี่น้องครับ ที่มันเกิดก็เกิดอยู่หม้องนี้ครับ แต่ว่ามัน มันบ่คงสภาพเก่าที่ให้เห็นดอก มันหลายปีแล้วเนาะพี่น้อง เมื่อหลายปีมาแล้ว ขึ้นมามุมนี้เห็นฮอดเทือกเขาพนมดงรัก โอ้ยไกลครับ ซูมบ่ฮอดดอกครับพี่น้อง เขาอิหยังน้อลูกน้อยๆนั่นเนาะ สุดยอดพี่น้อง เขาไปบัดที่ผู้หาไปถ่ายคลิปก่อนนั่นก็มีเฮียนพี่น้อง ภูเขาไฟเขาไปบัด ภูเขาไฟพนมรุ้ง ตามนี้เด้อพี่น้องเด้อไปศึกษาลองไปค้นเบิ่งใน Google เบิ่งครับ ประวัติความเป็นมาของภูเขาไฟของจังหวัดบุรีรัมย์ แล้วก็เขาพระอังคาร เป็นไปจั่งใดมาจั่งใด เป็นตามาเที่ยวพี่น้อง มาศึกษาเบิ่ง วิวดีวิวงามวิวสวยเลยครับ ยืนอยู่มุมนี่ สุดยอดแน่ <coughs> ขอบคุณพี่น้องหลายๆครับผม พ้อกันคลิปหน้าครับ สวัสดีบ๊ายบายปูนปูน